สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาศึกษา พระกำแพงซุ้มกอนะครับ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ แท้ดูอย่างไร นะครับ ครับ เรามาทราบเกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นมาของพระ กำแพงซุ้มกอกันก่อนนะครับ พระกำแพงซุ้มกอเนี่ยนะครับ เป็นพระเครื่องที่สร้างในสมัย พระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เป็นศิลปะแบบสุโขทัย ที่ได้รับอิทธิพลจาก ทางอินเดียนะครับ องค์พระประทับนั่ง ปางสมาธิ อยู่ในซุ้มรูปกอไก่นะครับ จึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อ ว่าพระกำแพงซุ้มกอ นะครับ พระกำแพงซุ้มกอเนี่ย เป็นพระเครื่องที่พบครั้งแรกนะครับ ที่ กรุวัดบรมธาตุ โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็พบอีกหลายกลุ่มในเวลาต่อมานะครับ เช่นกลุ่มวัดพิกุล กลุ่มวัดกระประพฤกษ์ กลุ่มวัดฤาษี กลุ่มตาพุ่ม กลุ่มนาตาคำนะครับ ซึ่งพระซุ้มกอเนี่ยนะครับก็ มีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์จิ๋ว พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ พิมพ์ พัดใบลาน ก็มีทั้งหมดหกพิมพ์นะครับ เป็นพระเครื่องที่ สร้างด้วยเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้นะครับ สำหรับเนื้อดินนะครับ แล้วก็มีเนื้อชิน นะครับ เนื้อว่านที่เป็นแบบประกบ หน้าทองอีกนะครับ ถือเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคี เป็นพระเครื่องที่ หายากแล้วก็มีมูลค่าสูงนะครับ พุทธคุณถือว่าสุดยอดในด้าน เมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์ นะครับ มีสิริสวัสดิมงคล นะครับ เป็นพระเครื่อง ที่เป็นที่เสาะแสวงหา นะครับของผู้นิยมสะสมพระเครื่อง ครับ เดี๋ยวเรามาศึกษา เจาะลึกนะครับ เพื่อที่จะ ฟันธงว่า พระซุ้มกอนะครับ แท้เป็นอย่างไร ครับ เรามาชมพระกำแพงซุ้มกอนะครับ พระ หนึ่งในชุดเบญจภาคี องค์นี้เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ มาชมพุทธลักษณะกันก่อนนะครับ พระซุ้มกอเนี่ยเป็นพระที่มีพุทธลักษณะ เป็นพระนั่งปางสมาธิ นะครับ อยู่ในซุ้มรูปกอไก่ นะครับ สำหรับพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ยนะครับ ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ จะเป็นพิมพ์ที่กดแล้วไม่ได้ตัดปีกนะครับ มีรูปทรงกลมคล้ายขนมเปี๊ยะ จึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อ พระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ ทีนี้เราจะดู เก๊แท้เนี่ยนะครับ ดูได้อย่างไร นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ พิมพ์พระนะครับ มีความถูกต้องนะครับ ตามยุคสมัย นะครับ เป็นพระเครื่อง สมัยสุโขทัยนะครับ แล้วก็ ถูกสร้างนะครับที่เมืองกำแพงเพชร เพราะฉะนั้นก็จะมี ลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ตรงพิมพ์พระเนี่ยนะครับ เราจะเห็น ถึงแม้จะเป็นองค์เล็กๆนะครับ ข้อสังเกตก็คือ ความคมชัดงดงามนะครับ เราจะเห็นนะครับ แม้เป็นพิมพ์ที่ไม่ลึกมากนะครับ แต่ก็มีความคมชัด นะครับ จุดสังเกตของ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ย เรื่องพิมพ์ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ มี หลายพิมพ์นะครับ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ แต่โดย รูปทรงก็คือ ไม่ได้ตัดปีกนะครับนะมีปีกเกินมาเป็นรูปทรงกลมคล้ายขนมเปี๊ยะนะครับ อย่างที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของ เนื้อพระนะครับ พระซุ้มกอเนี่ยสร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย นะครับ ในปีพุทธพุทธศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อย นะครับ ถึงปัจจุบันก็อายุ กว่า หกร้อย ปีนะครับ หกร้อย เกือบ เจ็ดร้อย ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี ความเก่าของเนื้อพระนะครับ แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัด ท่านลองสังเกตนะครับ ลักษณะเนื้อนะครับ พระซุ้มกอเนี่ยก็เป็น เนื้อดินผสมว่าน และเกสรดอกไม้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความหนึบนุ่มนะครับ จะมีความมันวาวเกิดขึ้นเมื่อ โดนโดนสัมผัส ทีนี้ลักษณะพิเศษในเนื้อเนี่ยนะครับ ก็จะมี ว่านดอกมะขามนะครับ เป็นเม็ดแดงๆนะครับ กระจายอยู่ทั่วไป นะครับ ในเนื้อพระนะครับ อันนี้คือ หลักๆเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนที่สองนะครับ ก็ดูเกี่ยวกับ ธรรมชาติในเนื้อพระนะครับ เราจะเห็น คราบลาลักษณ์นะครับ เกาะติดแน่นอยู่ในเนื้อพระนะครับ เป็น ลาลักษณ์เนี่ยมีสีดำนะครับ เกิดขึ้นจากความชื้น นะครับ แล้วก็สลับกับความแห้งในกลุ่มนะครับ เมื่อมีความชื้นก็เกิดลาลักษณ์ขึ้นนะครับ ก็เกิดเชื้อราขึ้นนะครับ เมื่อแห้งลาก็ตายลง นะครับ สะสมนานปีเข้าเนี่ยก็ เกิด สีนะครับ ลาลักษณ์ฝังตัวแน่นเป็นสีดำนะครับ เป็นที่มาของชื่อลาลักษณ์นะครับ ต่อจากชั้นลาลักษณ์เนี่ยนะครับ ก็คือคราบกรุนะครับ ที่ เกิด ติดแน่นปกคลุม เนื้อพระอีกชั้นหนึ่ง เหนือชั้นลาลักษณ์นะครับ เป็นคราบกรุ ซึ่งก็คือคราบดิน คราบแคลเซียมนะครับ ที่ อยู่ในกรุนะครับ เกาะ ติดแน่นกับเนื้อพระอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยเราจะเห็นนะครับ คราบกรุลึกลงไปคือลาลักษณ์ ลึกต่อต่อไปคือเนื้อพระ แล้วในเนื้อพระมีว่านดอกมะขาม นะครับ อันนี้เป็น ลักษณะ นะครับของ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ เป็นจุดสังเกตนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านได้ชมข้างหลังนะครับ ธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ ก็มีเช่นกันนะครับ เนี่ยนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะหลังแบบ ลายมือนะครับ เราจะเห็นคราบกรุ นะครับอยู่ตามร่องลึกของเนื้อพระนะครับ มีว่านดอกมะขามแดงๆเนี่ย นะครับกระจายอยู่ทั่วไป นะครับแล้วก็ มีลาลักษณ์นะครับ อยู่ใต้ชั้น ของคราบกรุอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เห็นเป็น ธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูต่อนะครับ ลองชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นมิติ ของการแกะพิมพ์พระนะครับ จะเห็นว่ามีการแกะ ผนังนะครับเส้นซุ้ม นะครับเส้นซุ้มรูปกอไก่ ผนังแล้วก็องค์พระนะครับเห็นนะครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับ คราบธรรมชาตินะครับด้านข้างก็ เช่นกันนะครับมี ลาลักษณ์นะครับมีคราบกรุ คลุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองลองดูอีก ข้างหนึ่งนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ การแกะพิมพ์นะครับมีมิติผนังพระนะครับ ผนัง เส้นซุ้มองค์พระนะครับ ประทับนั่งปางสมาธิ แล้วก็ด้านข้าง มีธรรมชาติที่เหมือนกันก็คือ คราบกรุนะครับที่ปกคลุมอยู่ทั่วไป เห็นเนื้อพระแล้วก็ลาลักษณ์ที่เกาะ อยู่ชั้นถัดมานะครับ นะครับลาลักษณ์ สีดำๆนะครับคราบกรุ นะครับ นะครับอันนี้มองจาก มุมบนนะครับก็จะเห็น ธรรมชาติเช่นกันนะครับ อันนี้เป็น ปีกนะครับที่ไม่ได้ตัดผนัง นะครับเส้นซุ้มนะครับ มิติองค์พระนะครับ มองลงไปก็จะ เห็นนะครับอันนี้เราจะเห็นว่า เหมือนมีประภามณฑลด้วยนะครับซึ่งก็เป็น ลักษณะของพระซุ้มกอนะครับ เดี๋ยวเราลองชมจาก ใต้ฐานนะครับ นี่นะครับธรรมชาติ เราจะเห็นชัดเจนนะครับว่า ธรรมชาติเนี่ยไม่ไม่ว่ามองจาก มุมไหนก็สามารถที่จะเห็น นะครับ คราบกรุปกคลุมทั่วไปลาลักษณ์นะครับ แล้วก็พิมพ์พระนะครับที่ มีมิติ งดงามชัดเจนนะครับ แม้ว่า พระซุ้มกอเนี่ยนะครับจะเป็นพระที่ แกะตื้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีมิติ นะครับต่างๆให้เราได้เห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ ข้อสังเกตนะครับ พระซุ้มกอนะครับ ที่เป็นพระเครื่องยอดนิยมแล้วก็มูลค่าสูงเนี่ยนะครับ ถ้าแท้ๆนะครับ ก็จะมีลักษณะ ตามนี้นะครับโดยสังเกตจาก พิมพ์พระ นะครับ แล้วก็เนื้อพระนะครับธรรมชาติขององค์พระนะครับ ก็ต้องพิจารณาร่วมกันนะครับ ทั้งสามอย่างเนี่ย ต้องสอดคล้องต้องกันนะครับ พิมพ์พระเป็นไปตามยุคสมัย นะครับ เนื้อพระมีความแห้งเก่า ถึงอายุนะครับคราบกรุ คราบลาลักษณ์นะครับ แสดงถึงความเป็นธรรมชาติ นะครับที่สั่งสมอย่าง ยาวนานกว่าหกร้อยปีนะครับ ก็ เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ นำมาให้ท่านได้ชม ครับพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ เป็นพระเครื่องอีกองค์หนึ่งที่นำมาให้ท่านได้ชม เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กัน นะครับ หากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามนำพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ